อาหารสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้าวันนี้นะคะ พวกหนูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการบริโภคอาหารโภชนะบัญญัติเก้าประการ และวิธีการเลือกซื้ออาหารและเครื่องปรุงรสค่ะ ค่ะ หนูชื่อนางสาวโชสิตาหาราชื่อเล่นน้ำตาลค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวขวัญธิตาเอี่ยมสิริชื่อเล่นหยกค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวสมาพรมมาชื่อเล่นแบมค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวธนพรสุขกระจ่าง ชื่อเล่นแตงโมค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวรุ่งนภา เพ็งพั่ว ชื่อเล่นชื่อน้อยหน่าค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวอภัสราสากระโทกชื่อเล่นจุ๊บแจงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ กิจกรรมนั้นก็คือ กิจกรรมการเลือกรับประทานอาหารที่ควรทาน และอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ หนูก็จะมีรูปภาพให้คุณลุงคุณป้าเลือกนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ควรทานและอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ข้าวต้ม คะน้าหมูกรอบ ต่อไปนะคะ ต้มจืด ผัดพริกแกงทะเล ต่อไปนะคะ สลัดโล และหมูทอดค่ะ
หลักการบริโภคอาหารโภชนาบัญญัติเก้าประการนะคะ ปกติคุณลุงคุณป้ามีหลักการเลือกรับประทานอาหารอย่างไรกันบ้างคะ ค่ะนะคะ แต่ละคนก็จะมีการเลือกรับประทานอาหารที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้หนูก็จะมาให้ความรู้เรื่องหลักการบริโภคอาหารโภชนาบัญญัติเก้าประการนะคะ หลักการบริโภคอาหารโภชนาบัญญัติเก้าประการนะคะ หนึ่ง กินอาหารครบห้าหมู่นะคะ แต่ละหมู่ให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัวสองนะคะ กินข้าวเป็นอาหารหลักนะคะ สลับกับอาหารประเภทแป้งอื่นๆ เป็นบางมื้อค่ะสามนะคะ กินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำค่ะสี่นะคะ กินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำค่ะห้านะคะ ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยนะคะหกกินอาหารที่มีไขมันและน้ำมันแต่พอควรค่ะเจ็ดนะคะ หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัดค่ะแปดนะคะ กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อนค่ะเก้านะคะ งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะ คุณลุงคุณป้ามีวิธีเลือกเครื่องปรุงอาหาร เนื้อสัตว์อาหารเสริมอย่างไรบ้างคะ อ๋อ คุณลุงคุณป้ามีวิธีเลือกที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ เพราะงั้นวันนี้หนูจะสอนวิธีเลือกเครื่องปรุงอาหาร สัตว์และอาหารเสริมนะคะ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาของหนู หนูอยากให้คุณลุงคุณป้าทำกิจกรรมร่วมกันก่อนนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้คุณลุงคุณป้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอย.นะคะ หนูจะมีรูปภาพให้คุณลุงคุณป้าเลือกนะคะ แบรนด์ซุปไก่สกัด เหล้าสาโท ต่อไปนะคะ เนื้อหมูซีพี หมูปิ้งข้างถนน ต่อไปนะคะ ผักออร์แกนิก ผักบุ้ง ต่อไปนะคะ อาหารเสริม เห็ดหลินจือแดง ยาต้มสมุนไพรที่ขายตามท้องตลาดค่ะ ค่ะ คุณลุงคุณป้าก็จะมีวิธีเลือกผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หนูจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อเครื่องปรุงอาหาร เนื้อสัตว์และอาหารเสริมนะคะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเลือกซื้อเครื่องปรุงอาหารนะคะ หนึ่ง ภาชนะที่บรรจุซอสนั้นจะต้องสะอาดและที่สำคัญนะคะ ฝาจะต้องปิดสนิทนะคะ เพราะว่าถ้าฝาปิดสนิทหรือว่ามีรอยนะคะ ก็แสดงว่าสินค้านั้นไม่ได้มาตรฐานค่ะ ค่ะ สองนะคะ ฉลากสินค้านั้นจำเป็นจะต้องแสดงถึงชื่อของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ รวมถึงแสดงถึงน้ำหนักและปริมาณค่ะ สาม ส่วนประกอบของสินค้านั้นจะต้องมีเครื่องหมาย อย.นะคะ ถ้าหากไม่มีเครื่องหมาย อย.นะคะ ก็ไม่ควรซื้อค่ะ สี่ สังเกตข้างภาชนะที่ใส่นะคะ จะต้องมีบอกวันเวลาและวันหมดอายุค่ะ แล้วก็ไม่ควรซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใกล้หมดอายุนะคะ
ค่ะสำหรับการเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะคะ หนึ่ง เนื้อหมูนะคะ ควรเลือกเนื้อที่มีสีชมพูอ่อนค่ะ นุ่มไม่มีมันสีขาวนะคะ ไม่มีเม็ดสาคูก็คือไข่พยาธินะคะ ค่ะสองค่ะเนื้อวัว ควรเลือกซื้อสีแดงสดนะคะ ไม่เขียวคล้ำ มันจะมีสีเหลืองไม่มีเม็ดสาคูค่ะสำหรับเนื้อไก่นะคะ ควรเลือกตัวที่อ้วนค่ะ กดดูตรงหน้าอกจะแน่น ตีนนุ่ม หนังไก่สดไม่เหี่ยวย่นนะคะ หลักการเลือกซื้ออาหารประเภทผักนะคะ ผักที่ใช้เป็นอาหารนะคะ ได้มาจากส่วนต่างๆของพืช ได้แก่ใบ ราก ผล เมล็ด ดอกนะคะ มีวิธีการเลือกซื้อดังนี้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ หลักการเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูป หรือว่าอาหารกระป๋องนะคะ สิ่งที่ต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกนะคะ ก็คืออาหารบรรจุสำเร็จนะคะ ก็คือภาชนะนะคะ ควรปิดสนิทค่ะ กรณีที่เป็นกระป๋อง ไม่มีสนิมและรอยบุบต่างๆนะคะ ต้องมีฉลากฉลากแสดงชื่อรายละเอียดของสินค้านะคะ เช่น วันเดือนปีที่ผลิตและวันที่หมดอายุค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือต้องมีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมค่ะ ก็คือ อย.และมอกนะคะ เป็นเครื่องรับรองคุณภาพนะคะ และความปลอดภัยของอาหารค่ะ
หลักการเลือกอาหารเสริมนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจากองค์กรอาหารและยานะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากบริษัทหรือองค์กรที่ได้มาตรฐาน ตรวจสอบฉลากหรือดูวันหมดอายุก่อนตัดสินใจซื้อเสมอค่ะ
ค่ะ เพราะการรับประทานอาหารนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์ค่ะ โดยเฉพาะวัยผู้สูงอายุนะคะ ที่มีการเสื่อมถอยของร่างกายค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงต้องรับประทานอาหารที่เหมาะสม เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ เพราะแบบนี้นะคะ คุณลุงคุณป้าอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ และอย่าลืมปฏิบัติตามหลักการบริโภคอาหารนะคะ โภชนบัญญัติเก้าประการกันด้วยนะคะ และเลือกเครื่องปรุงอาหารนะคะ ที่ถูกต้องกันด้วยนะคะ หนูขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ